หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬ วันนี้เราก็จะทำการปลูกทุเรียนต้นนี้นะครับ ขั้นตอนแรกในการที่เราจะปลูกแบบยกโคกนะครับ เราก็เอาดินลูกรังนะครับ มายกโคกขึ้นสูงประมาณสักหกสิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ขุดลงไปพอที่จะเอาต้นกล้าทุเรียนลงไปใส่ จากนั้นแล้วเราก็ทำการตัดนะครับ ตัดรากขดที่อยู่ตรงก้นถุงตรงนี้นะครับมาดูใกล้ๆเลยครับ อันนี้คือร่องรอยที่เราตัดรากขดออกไปแล้วนะครับ เมื่อเราตัดรากขดออกไปแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราก็จะวางทิศทางเล็งทิศทางของกิ่ง ว่าเราจะเอากิ่งไปทางไหนนะครับ สำหรับที่สวนของเราแล้วอันนี้คือแนวรั้วนะครับ อันนั้นคือสวนของเพื่อนบ้าน เพราะนั้นเราจะเอากิ่งสองกิ่งนี้ออกไปทางโน้นนะครับ มันก็จะอยู่ในแดนของเราพอดี สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆได้ชมก็คือว่าในกรณีที่ทุเรียนแตกยอดอ่อนอ่ะมาดูใกล้ๆครับ ถ้าหากว่าทุเรียนกำลังแตกยอดอ่อนออกมาอย่างนี้ แสดงว่าข้างล่างนั้นเขากำลังแตกรากฝอยออกมาเช่นกัน อันนี้คือส่วนหนึ่งเท่านั้น นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีความสัมพันธ์กันโดยตรงกล่าวคือถ้าหากว่ามีการแตกรากฝอยก็จะมีการแตกยอดอ่อนออกมาถ้ารากฝอยไม่แตกยังไงทั้งบนก็ไม่มีการแตกยอดอ่อนออกมานะครับ ทีนี้เราก็จะเล็งทิศทางเสร็จแล้วดีๆนะครับ เราก็เอาถุงตัวนี้ออกไปได้นะครับ สำหรับถุง เอาถุงออกไปแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะกลบนะครับ สำหรับขั้นตอนที่เราจะทำการกลบนั้นนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นระบบรากนะครับ เราก็จะเอาจุลินทรีย์ผงมาโรยๆก่อน เสร็จแล้วเราก็ใช้ดินกลบนะครับ การกลบดินอย่ากลบทั้งหมดนะครับ เราจะกลบให้เหลือเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราจะเอาดินมากลบอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราจะทำให้ เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ เนี่ย เราก็จะกลบในลักษณะอย่างนี้นะครับ กลบไว้เพื่อที่จะไม่ให้รากของเขาโดนแดด โดยตรงนะครับ ที่เหลือเราก็จะ ทำไปเรื่อยๆอันนี้ ทำไปอย่างนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเกลี่ยภายหลัง นี่ครับ อ่า เราจะกลบไม่หมดนะครับ เราจะเกลี่ยออกให้เป็นเหลือเบ้าดินเดิมของเขาประมาณเท่านี้นะครับ เมื่อเราทำการรดน้ำไปทุกวันทุกวัน เดี๋ยวดินเขาก็จะยุบตัวลง การที่ดินเขายุบตัวลงก็ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถเอาดินมาเติมใส่อีกได้ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ใส่จุลินทรีย์ผงอีกครั้งครับ จุลินทรีย์ผงเหล่านี้ นอกจากจะเป็นการป้องกันเชื้อราในดินแล้ว เขายังทำหน้าที่กระตุ้นระบบรากนะครับ แล้วก็ ตัวต่อไปที่เราใช้ก็คือ น้ำหมักนะครับ เราก็ใช้พ่นรดราดเป็นประจำสม่ำเสมอ อ จากนั้นแล้วนะครับ เราจะเอาดินมามาใส่เป็นวงแหวนวงแหวนวงแหวนออกมาเรื่อยๆในอนาคตข้างหน้าโคกของเราก็คือจะอยู่ประมาณนี้นะครับความสูงก็จะอยู่ประมาณสักหกสิบเซนติเมตรนะครับเดี๋ยวเขาก็ยุบตัวลงไปโอเคครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ